สบายดีกันยามเศร้าเด้อพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงครึง่งไปเห็ดงานมืดเออ,อคืออยู่เด้อโอ้ยเห็ดเป็นปีสุดท้ายแล้วละ่ะเพราะว่าปีถัดมากระจิบได้เห็ดแล้วอยากนอนอยู่กับลูกกับผัวเมื่อใดก็ได้เศร้าอเิตก็ต้องไปเพ็ดงานตากฝน ฝนตกปล่อยๆพี่น้องภาพบรรยากาศยามเช้าฝนตกปล่อยๆเรนเจ้าน,น,นอนคนยังนอนอยู่ อันนี้ห้านขนมปังคนตื่นเศร้าเศร้าตื่นซื้อมากินมาซื้อกินทั้งเกาะเหมออือนืออยู่อันนี้ก็เป็นบาแต่ว่าขยะ็ยะวนเปิดหันย่างไว้ก็บ้ฮอดสามนาทีซ้ำย่างไปเห็นงานนี้ก็ได้ แต่ว่าบบอยากมาย้อนมันหนาวนี่ยนะพี่น้องหนาวตกไปเก้าโมงสิบโมงพระเออพระโอเคอยากมาเฮ็ดเช่นจ้าแต่ถ้าเวลานี้ก็บโอยากเฮ็ดนั่นแหละหนาวบบอยากลุกเจ้ายัางนอนกันอยู่อดแล้วอดบอนเฮ็ดงานแล้วพี่น้องเห็นบอกหันแหละบอนเฮ็ดงานค่อยหนะ่อ หอดสามนาทีสมันย่างไปๆกลเข้าก็ชีวิตในเ่ลวันหอดละเด้อพี่นงไปตอกบัตรเข้าให้งานเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าเข้ารัวแล้วหอดแล้วบายๆเด้อโรงเรียนมาหาวิทยาลัย ทางฝนตกทางหินมะตกเอาเข้าไปจีฮอดบานแล้วพี่น้องเอ้ยหนาวขนาดฝนตกลินลินเลิกงานมาแล้วย่างเมื่อกี้มักเต็บบักอันหินมะตกใส่หัวหนาวขนาดหอดบานแล้วเด้อตตยตกปอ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 กอยู่ ผ้ากระลมฝนกระตกไม่ทราบเลย